ตามต่อกันนะคะ อี พี ที่สองนะลูกนะ เมื่อกี้ให้น้องเบรกไปนะคะ ผิวน้องยังน้องยังเด็กอยู่นะคะ พี่กุ้งก็ไม่กล้าลงให้ปึ๊กนะคะ แต่เราก็จะพยายามระวังในการในการกด แล้วก็น้ำหนักมือ เพราะถ้าน้องเก่งมันจะไม่ได้ <laughs> พี่กุ้งขอโทษค่ะลูก ไหวไหม สู้ไหม สู้นะ อ่ะเดี๋ยวพี่กุ้งปิดตาไว้ให้ อ่า นี่นะคะ น้องเกรงนิดนึง พี่ก็เลย หัวมันใหญ่หรอก อ่า เอียงนิดนึงนะลูกนะ เขาเป็นคนเนื้อนิ่ม นิดนึงขออนุญาตนะคะ ไหวไหมลูก ได้อยู่ไหม ได้อยู่นะ เป็นกำลังใจให้น้องกันนะคะ กว่าจะได้แต่ละคลิป เราใช้ความอดทนทั้งของคนโดนกด แล้วก็ความพยายามของคนกดด้วย การที่เรากดหัวสิวแล้วออกไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางทีก็คือความเกร็งของน้อง พอน้องเกร็งที่พี่กุ้งชอบพูดว่า ไม่เกร็งนะคะ เพราะเวลาที่เราเกร็งอะลูกผิวมันจะบีบ พอผิวมันบีบ หัวสิวมันก็จะ แน่น มันจะผิวมันจะต้าน เวลาเราทำการกด หัวสิวก็เลยจะออกไม่สวย แต่ถ้าเราไม่เกร็ง เนื้อผิวมันไม่บีบ เวลาเราทำการกด หัวสิวจะออกสวย นี่แน่นมาก อืม หัวมันแข็งนะ แน่นสุดๆ อืม อืม อันหนึ่งนะลูกนะ เก็บนิดนึงอึ๊บอืม โอเคค่ะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อย พี่กุ้งก็จะเช็ดนะคะ ทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักนะ แล้วก็หลังจากเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผัก พี่กุ้งจะใช้สีสหายในการปราบสิวนะคะ ตัวที่หนึ่งก็คือใช้ละลายหัวสิวค่ะนะคะ ละลายหัวสิวช่วยฆ่าเชื้อสิวลดการอักเสบของผิวนะคะ ตัวครีมยางลบจะช่วยสมานผิวนะคะ ลดการ ลดรอยแผลนะคะ แก้ปัญหาผิวผด ทำให้ผิวไม่ทิ้งรอยช้ำ รอยดำสิว ตัวน้ำโสมจะช่วยในเรื่องของน้ำเหลืองไม่ดีสิวอักเสบนะคะ แล้วก็ตัวมาร์คค่ะ จะเป็นมาร์คสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิวนะคะ มาร์คเพื่อฟื้นฟูผิว สร้างผิวให้แข็งแรงลดการอักเสบ การระบมผิวหลังจากการกดสิวค่ะ แล้วเจอกันอีกคลิป อี พี ที่สามนะคะ ขอบคุณค่ะ